ช่วงที่ 2 ของรายการเนาะปลดวิบากกรรมนะครับผมกับท่านอาจารย์ดรวันวิไลกันเพชรนะครับมาอยู่ที่แถวๆคลองประปานะครับหรือว่าประชาชื่นนั่นเองนะครับหมู่บ้านยิ่งรวยแสดงว่ายิ่งอยู่ยิ่งรวยนะวันนี้ท่านอาจารย์จะมาเยี่ยมลูกศิษย์นะครับชื่อคุณกุญจนาถนะครับอาจารย์
ค่ะ
คุณกุญจนาถนี่มีสาเหตุของการเข้าไปบำบัดกับอาจารย์เป็นโรคอะไรครับอาจารย์ครับ
โอ้เป็นที่หนักเลยคือ
ครับ
เป็น ALS
กล้ามเนื้ออ่อนแรงนะอาจารย์
แล้วใช่ค่ะแล้วก็เขาก็เป็นมะเร็งด้วย
ครับ ครับผม
แต่ที่ ALS นี่คือถึงแบบเคลื่อนไหวลำบาก
ครับครับผม
พูดก็ไม่มีเสียง
ครับผม
นะคะกลืนน้ำลายอะไรก็ไม่ได้อย่างเงี้ยนะ
ครับครับผม
ค่ะอ่อนแรงไปหมด
แต่ว่าไปเจอท่านอาจารย์ก็สามารถที่จะไปทำงานได้แต่เรื่องเสียงก็พัฒนาการที่ดีขึ้น
ได้ค่ะ ค่ะมีดีขึ้นอยู่ก็มีเสียงเปล่งออกมาได้อยู่เอื้อเอื้ออยู่เพราะว่าไปพบอาจารย์แค่4
ครับผม ครับผม
ครั้ง
อ๋อครับผมอ่ะนะครับอย่างที่บอกนะครับช่วงนี้ของรายการนะครับสำหรับใครที่ดูรายการอยู่นะครับใครที่มีปัญหาเรื่องราวของสุขภาพจิตใจหรือว่าป่วยที่หาสาเหตุไม่เจอ
ค่ะ
นะครับต้องการที่จะให้อาจารย์ไปเยี่ยมบ้านหรือว่าไปปลดวิบากกรรมก็สามารถส่งรายละเอียดของคุณมาทางไลน์บอกมาเลยว่าคุณเป็นอะไรอาจารย์คะป่วยเป็นนั้นเป็นนี้หนูรักษาไม่หายอยากให้อาจารย์ช่วยแจ้งมานะครับความยาวไม่เกิน5นาทีจะส่งมาในไลน์จะกี่ไลน์ก็ได้นะครับตามเบอร์ไลน์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอถ้าอาจารย์กับทีมงานพิจารณาแล้วก็จะมาเยี่ยมแล้วก็จะมาเปิดสนามพลังงานต่างๆให้แบบทุกอย่างเลย
ค่ะ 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 ค่ะ
ครับรองว่ามาแล้วจะเกิดความแสงมีแสงสว่างมีความเปลี่ยนแปลงของชีวิตที่ดีขึ้นทั้งในตัวบ้านด้วย
ใช่ค่ะ
และคนที่อยู่รอบอาศัยด้วยนะ
ค่ะค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราไปเจอคุณจุนจนากันเลยครับเชิญครับอาจารย์ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับพี่สวัสดีโอ้มายืนรอสวัสดีพี่อะไรครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
โสพลครับ
โสพลนะครับครับผมเชิญครับพี่
คุณโสพลนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับอ๋อครับ
คุณ ค่ะ คุณป้าค่ะ
<laughs> ครับผม นะครับเป็นไงบ้างครับอาจารย์เดินเข้ามาร่มนะอาจารย์นะร่มรื่นดีนะบ้านนี้ครับผม
เชิญค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
อยู่ข้างในใช่ไหมครับตอนนี้ครับผมสวัสดีครับอ๋อครับพี่กุญจนานะครับครับผมสวัสดีครับ
เดี๋ยวอาจารย์จะส่งพลังงานที่ดีให้นะ นั่งนี่แหละนั่ง
นะครับเดี๋ยวให้ท่านอาจารย์
วันนี้นั่งวันนี้นั่ง
นะครับดร.วันวิไลนะครับ
หลับตาเอาเท้า ให้ขนานกับพื้น
ส่งพลังงานให้นะครับ
ทำนั่งให้สบายหงายฝ่ามือได้ก็หงายวาง หลับตาสบายสบายนะวิไล10 นาทีลูก
10 นาทีครับ นะครับคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวช่วงนี้จะให้สมาธิของ ท่านอาจารย์ดร.วันวิไลนะครับในการที่จะ บำบัดนะครับพี่ กุลยนาถนะครับผมนะครับ ส่วนสาเหตุการป่วยอะไรเดี๋ยวค่อยคุยกันนะครับผมเป็นครั้งแรกที่ผมเพิ่งเจอพี่เขาเนาะนะครับผม
พลังงานยังอยู่นะรับคลื่นพลังงานได้นะคะ โอเค
เมื่อสักครู่นี้นะครับท่านอาจารย์ก็ปรับสนามพลังงานนะครับแล้วก็บำบัดของพี่กุญยนาถเนาะ
คุณจะนา
นะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับว่าเพราะว่าผมเพิ่งเคยเจอเคสพี่เขาครั้งแรกนะพี่นะเพื่อเป็นวิทยาทานนะครับพี่นี่ชื่ออะไรครับผม
โสพลครับ
พี่โสพลแล้วก็คุณป้า
พี่เอ๋จริยาค่ะ
จริยานะครับทีนี้เล่าสาเหตุของทางคุณพี่ตุ๋ย
มันลงมาข้างล่าง
นะครับผมนิดนึงครับเกิดสาเหตุอย่างนี้เพราะอะไรครับผม
แรกๆเลยเขาก็เป็นมะเร็งอะนะคะเขาเป็นมะเร็งเขาตัดนม
อ๋อครับผม ครับครับ
ครั้งแรกก็ไม่ได้ก็ต้องตัดอีก
อืม
พอตัดอีก
เชื้อมันลามเหรอครับหรือว่ายังไง
พอตัดอีกก็ไปให้คีโม
ครับครับ
ก็จะไปฉายแสง
อืม
พอสุดท้ายเนี่ยจะไปฉายแสงต่อเขาบอกว่าฉายไม่ได้หรอกเพราะว่าเพิ่งฉายไปใหม่ๆ
ครับครับ
แล้วเสร็จแล้วมัน เขาก็เห็นทานอาหารไม่ได้เขาก็เจาะตรงนี้เอาอาหารลง
ครับ อืม
คอเขาเนี่ย คือน้ำลายมันจะไหลยืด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 อยู่นะมัน
ครับ
คือมันหลุดออกมามันเก็บไม่ได้
มันกลืน
กินไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้
มันกลืนไม่ได้
อาจารย์ครับผม
เขาก็เลยเจาะท้อง
ครับผม
ก็เลยเจาะท้องให้อาหาร
ครับครับ
กลางวันให้อาหาร3
อืม
เวลา4 เวลาแหละ
ครับ กี่ปีแล้วครับ
แล้ว
มะเร็งนี่คือ10 กว่าปี10 ปีแล้วเนาะแล้วเพิ่ง
ปีแล้วครับ
มะเร็ง
มาเจาะตรงนี้คืออีก1 ปีใช่ไหมครับผม
เพิ่งมาเนื่องจากว่า
ครับผม
กินไม่ได้
1 เดือน
อืม
สำลัก
โอ๊ยมาเจาะ1 เดือนเจาะ1
ดื่มน้ำก็ไม่ได้
อืม
เดือน
แล้วก็เจาะเดือนเสร็จแล้วเนี่ย
ครับผม
แต่พูดไม่ได้ในปีหนึ่ง
แต่เขาก็ทรมานอยู่งั้นแหละนะ
อืม ครับครับผม
ก็มือก็ต้องถือทิชชู่
ครับครับ
ก็เช็ดอยู่ตลอด
อืม
เพราะอาจารย์เขาก็ไปที่ทำงานเขาก็สงสารเขาก็เลยบอกเจาะดีกว่าเอาลงไปเลย
ครับผมอืมอืมอืม ครับผมพี่ก็ทำงานอะไรบอกได้ไหมครับ
อยู่ดูแลเครื่องมือแพทย์ที่โรงพยาบาล
ครับผม โอ้โรงพยาบาลใหญ่เลยนะครับก็ดูแลเรื่องอย่างนี้เนาะก็คงมีส่วนหนึ่งก็มีสวัสดิการอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะเขาก็มี
นะครับ ครับผมทีนี้อยู่กับโรงพยาบาลเนี่ยโรงพยาบาลก็ช่วยรักษาอยู่แล้วใช่ไหมแต่มันไม่หายใช่ไหมครับพี่หรือว่า
แต่ ค่ะ ค่ะ มะเร็งก็รักษาไม่หาย
ก็ไปหามะเร็งก็ไปหาสถาบันมะเร็ง
อ๋อ อ๋อเห็นภาพ
ไอ้เรื่องคอนี่ก็ส่งไปที่โรงพยาบาลประสาทก็เลยรู้ว่าเป็น ALS
อ๋อ
เพราะว่า
เพราะว่าเป็น ALS อีก
กล้ามเนื้อเนี่ย
อืมอืมครับผม
เพิ่งรู้
คือถ้าแขนขาเนี่ยกล้ามเนื้ออ่อนแรงมันยังพอจะนวดได้นะแต่อยู่ข้างในมันนวดไหนไม่ได้อะ
ครับพี่ ขอความรู้เนาะเผื่อหลายๆคนได้ ความรู้ คือ ALS นี่คือกล้ามเนื้ออ่อนแรงเนาะ
อยู่ข้างใน
ใช่ค่ะ
แล้วพอถ้าอ่อนแรงตามแขนขานี่โอเคยังพอได้อยู่แต่นี่คือ
อยู่ข้างใน
อ่อนแรงข้างในโอ้อาจารย์
แล้วโรงพยาบาลเขาบอกรักษาไม่ได้แล้วไม่มียา
คือ โรคนี้นี่คือรักษาไม่ได้ไม่มียา
ครับอาจารย์
ไม่มียา
คือก็จะ
อืม
ล้มเหลวไปเรื่อยๆไงคราวนี้อันนี้ก่อนแล้วก็จะเป็นทุกระบบ
อ๋อครับผม ครับผมก็แสดงว่าด้วยคุณพี่ก็มีความรู้ทางด้านนี้อยู่แล้วเนาะ
อืม
ค่ะ
ก็พยายามไปมาทุกที่เนาะทางพี่ๆน้องๆนี่ก็หาทุกวิถีทางใช่ไหมครับพี่
พยายามไป โอ้ ไปหมดเยอะมากไปทุกหนทุกแห่งอยากหาย
อืม อ่าครับผม
อยากหาย
แล้วมาเจอท่านอาจารย์ดรวันวิไลยังไง
อยู่มาวันหนึ่งเขาก็เอาโทรศัพท์นี่แหละให้น้าอยู่น้า
อ่าอ่าอ่า
เนี่ยดูโทรศัพท์อ่านสิเชื่อไหมน้าป้าอ่านประมาณ2
อืม
บรรทัดอ่ะ
ครับ
ป้าเลยถามย้อนเข้าไปบอกว่า
ว่า
จะไปเมื่อไหร่
อ่า
เอาอย่างนี้ง่ายๆเลยนะ
อ้าวเห็นภาพมันมากเคสนี้คุยอ่าครับผม
จะไปเมื่อไหร่ จะไปเมื่อไหร่เขาบอกว่า
ครับ
ยังไม่มีตังค์ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวพรุ่งนี้วันศุกร์วันพรุ่งนี้วันเสาร์เดี๋ยวน้าใช้หัวก่อน
อ่า นี่โอ้โห
วันอาทิตย์ก็ไปหาอาจารย์เลย
ครับครับของ
ก็ไปเลยอ่ะ
ครับพอไปแล้วเห็นความเปลี่ยนแปลงและประทับใจยังไงครับ
ก็พอไปถึงที่ความประทับใจมากที่สุดคือไปถึงปุ๊บ
ครับ อืม
ใช่ไหมคะอาจารย์เขาเอาไปรักษาเนาะในห้องอะเนาะ
อ่าครับผมอ่าครับผม
รักษาในห้องเสร็จแล้วพอพักเที่ยงพอรักษาเสร็จก็มาพักเที่ยง
อืมอืม ครับ
พอดีวันนั้นป้าซื้อข้าวมันไก่ให้เขาห่อนึง
อ่า
ซื้อคนละห่อละห่อ
อ่าครับผม
เชื่อไหมคุณเขานั่งกินข้าวมันไก่หมดห่อนึงเลยอ่ะ
จริงดิปกติทานไม่ได้เหรอ
ห่อ ไม่ได้
โอ้ย
ทานห่อนึงแล้วเขากลืนไม่ค่อยลงอ่ะ
อ่าอ่าอา
ทานก็บอกอาจารย์เนี่ยเห็นไหมทานข้าว
ก็ถึงเจาะท้องไง
หมดห่อนึง
อ๋อใช่
เจาะท้องต้องให้อาหารทางสายยาง
เลยอ่ะ
อ่าครับผม
ทานเพราะว่าต้องป้อนทางสายยางตรงนี้อยู่แล้ว
อ่า แต่นั้นทานข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่
ทานผ่านทางนี้นะ
ก็นี่แหละ
ทางปากนี่เคี้ยวได้เลยนะโอ
เคี้ยวเคี้ยว
ก็เคี้ยวให้อาจารย์เห็นอยู่ตรงโต๊ะรับแขกกันแหละ
้ย ไม่อึ้งกันทั้งสถาบันเลยฮะเนี่ยอ่า
ก็ดูกันหมดอ่ะ
ครับครับ
ก็ยังพูดกับอาจารย์เลยบอกอาจารย์เอ้ย
ว่า
ถ้าเผื่อ ตุ๋ยกลับไปที่ทำงานเนี่ยนะ
ครับ
ถ้าเผื่อ พูดป้าพูดไปไกลหน่อย
อ่าอ่า
ถ้าเผื่อพูดได้นะอาจารย์ดังยิ่งกว่าปุ๊
โอ้โอ้ยเขาเรียกว่าจรวด
จะรวยนะ
ดังยิ่งกับจรวดเนี่ยอ่านะครับ
แต่เห็นแค่นี้เขาก็ดีใจ
<laughs> เดี๋ยวไปเดี๋ยวโดนบ่นเดี๋ยวโดนบ่น <laughs> อ่ะคุยกัน
ไม่แต่วันแรกก็เดินได้ใช่ไหมจากที่เดินมุด
เดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดนกันบอกอ่ะเสร็จต่อ
แรกๆเขา
ครับผม
วันแรก
ไม่ค่อยมีแรง
เดิน
อ่าอ่า
อะค่ะ
ไม่ค่อยเดิน
ครับ
เขาไม่
ได้แต่ว่า
อ่า
ค่อยมีแรงมือเขานี่ก็ไม่ค่อยตรงนะ
ต้องค่อยๆเดินต้องมีคนนะ
อ่าอ่าอืมอืม
เขียนหนังสือก็จะลำบาก
จับไปแท่งๆอ่ะแต่จะจับไม่จับเป็นแท่งๆนิ้วก็ต้องงอ
เนี่ยเขาจะยกมืออย่างเงี้ยมันไม่ค่อยได้
อ๋อ
จะยกได้แค่นั้นตรงช่วงหน้าอกแค่นี้
อ๋อครับ
วันแรกนะไหว้ก็ยังงอ
ยกได้แค่นี้
อ่าอ่าครับ
แต่ว่าพอไปจะ
ทำอย่างเงี้ย
โอ
ดีขึ้น
ดี้ขึ้น
จากที่อย่างนี้นะโอ้ย
แต่เนี่ยตอนนี้นิ้วมันตรงแล้วเดิมมันไม่ตรงงอ
พี่ตุ๋ยครับโอ้
นิ้ว
มัน
กล้อง
งอ
ปาฏิหาริย์
จับให้หน่อยอย่างนี้เลยโอ้
มันปาฏิหาริย์จริงๆเลยนะ
โอ
ตอนแรกไป้เนี่ยไหว้โป่งๆไงนิ้วมันงอนิ้วไม่ได้
อาจารย์เขาให้ไหว้ให้ดู ให้พูดพยายามให้พูดสวัสดีค่ะพยายาม
แล้วเดิน
อ่าอ่าครับผมอ่าอ่า
ให้พูด มันก็ยังหลายคำไม่ได้
แล้วเดินยก
อ่าอ่าอ่า
ไง ได้ทีละคำ
เออ
ครับผม
ได้ได้สวัสดีสวัสดีค่ะ
ได้ทีละคำ
อืม
มีคลิปอยู่กับค่ะคือประเภทที่แบบว่าเปล่งเสียงไม่ได้เลยใช่ไหมที่
อ่าอ่า
ใช่
อืม
คุณน้าบอกหนูคุณป้าบอก
ใช่ใช่
อย่างเงี้ย
อืมอืมครับผม
ของเดิมอ่ะของเดิมไม่รู้เรื่องหรอก
ครับครับผม
โอ้ยก็ไม่เคยเห็นมาก่อนกินข้าวได้ยังไงหมดห่อหนึ่ง
ก็คน
แล้ว
เลยอ่ะ
เออ
ยกแข้งยกขาเดินเฉยใช่ไหมเข้า
ป่วย เหมือนนางงาม
เดิน
ห้องน้ำ
เลยอ่ะ
แล้วเขา
วันแรก
ครับ
บอกให้เดินให้เดินใหญ่เลยคนชอบใหญ่เดินเดินใหญ่เดินไปเดินมา
ก็เดินเข้าห้องน้ำ แล้วเสร็จแล้วป้าปุ้ยเขาบอกว่า
ให้
ใหญ่
ครับ
วิ่ง
เดินเดินให้ดูหน่อยเขาวิ่งใส่ป้าปุ้ยเล
เดินให้ดูหน่อย
โอ้โห
ย
นี่กำลังจะบอกเคสนี่คือทางพี่ตุ๋ยเนี่ยพี่ตุ๋ยนี่คือทำงานเกี่ยวกับโรงพยาบาลเนาะ
เขาคุยกันวันที่สอง
ค่ะ
ดูแลเรื่องราวของเครื่องมือแพทย์ต่างๆที่เข้าโรงพยาบาลนะแสดงว่า
หมดค่ะ อ่า
ความรู้เรื่องราวของเรื่องโรคเรื่องราวของเครื่องมือแพทย์นี่รู้อยู่แล้วนะพี่เนาะแต่พอมาเจอกับตัวเองแต่บางสิ่งบางอย่างเทคโนโลยีเนาะบางทีมันไม่ได้ตอบสนองเนาะ
ตัวเอง ใช่
ก็เลยหาทางออกอย่างนี้นะอาจารย์เนาะพอหาทางออกมาเจอท่านอาจารย์ดร.พิมพ์วิไลแล้วเจอในวันแรกนี่ก็คือทุกคนก็
ใช่ โอ้
Amazing ใช่ไหมอึ้งเลยใช่ไหมครับ
โอ้โหอึ้ง
พี่เป็นไงบ้างวันนั้นเจอ
ก็
ไม่น่าเชื่อเลย
เพราะคนไข้เขาเปลี่ยนไปเยอะ
อืม
วันแรก
ไม่น่าเชื่อ
ครับผม
อะเปลี่ยนไปเยอะ
เลยเขาเอาโทรศัพท์ให้ดูอ่ะ
ครับผม
เปลี่ยนไปเยอะ
ป้าไม่อ่านนะ
อืมอืม
ดูสองสามบรรทัด ไปเมื่อไหร่
อืม
ไม่รู้ว่าอาจารย์อยู่ไหนไม่รู้ว่าใครไม่รู้เรื่อง
อ่าครับผม
และที่สำคัญคือยิ้มและหัวเราะได้ในวันนั้น
เออแล้วก็หัวเราะได้
ใช่แรกแรกเขาไม่ยิ้ม
แล้วบอกไปเมื่อไหร่
อ๋อครับ
ไม่เห็นมากี่ปีแล้วรอยยิ้มกับเสียงหัวเราะ
ไม่ยิ้มไม่ยิ้ม
อืม
ไม่เคยยิ้มไม่เคยหัวเราะมานานแล้ว
ครับครับโอ
ตั้งแต่แม่
้ครับ
คือน้ำลายจะฟูม
เขาเสีย 2 ปี
ตั้งแต่แม่เสีย
ปาก
อืมครับผม
คือกระดาษทิชชู่เนี่ยเป็นอาชีพ
อืมอืม
คือจะต้องจับเช็ดปากอยู่ตลอดมัน
อ่าแต่ล่าสุดที่ผมโทรคุยกับคุณพี่เนาะบอกว่าพี่เขาไปทำงานได้อาจารย์
วันจันทร์ไปทำงาน
ยังไปทำงานได้โอ้แสดงว่า
อาทิตย์หนึ่งแล้ว
เหนื่อยไหมพี่หรือว่ามันกระปี้กระเป๋าจากที่เหนื่อยๆคือมันอย่างนี้เลยใช่ปะโอ้ไม่เหนื่อยเลย
เสียอย่างเดียว
แน่อะไรอะไรเรื่อง
พูดไม่ได้
<laughs>
นี่อะไร
เดี๋ยวอาจารย์จะดูอีก
พูดได้นิดหน่อยกำลัง
เดี๋ยวอาจารย์จะ
เออ
พัฒนาการปีหนึ่ง
ดูอีก
นี่ พูดแล้วก็จะมองกู
ก็เริ่มได้บ้างแล้วเหมือนเด็ก
อย่า
กำลังหัดพูด
อย่าเพราะว่า
เดี๋
เออ
ผู้มาหาเขาเนี่ย
ยว
โอ้
มันต้องถูกกันตอนนี้ถูกกันไม่ให้พบใช่ไหมคือ
อ่าอืมครับผม
โอ้ใคร
แก
ใครเขาบอกมันได้
เพราะอะไรครับ
ตำแหน่งแกต้องติดต่อให้
ยังไงอ่ะตุ๋ยไปหาหมอที่ไหนอะไร
อ๋
ใครมาก็คือ
ที่ยังไงเขาก็ถาม
อ
อันนี้ไม่ได้ให้กินยาไม่ให้อะไรเลย
แทนที่จะเข้ามาคุยคุยไม่ได้
มียา
ยกเว้นคนที่รู้จักจริงๆก็จะมาเยี่ยม
อ๋อ
ก็จะไม่ได้เข้าพบ
ด้วยตำแหน่งต่างๆใช่ไหมครับอืมครับผมแต่ก็ยังทำงานได้ทุกอย่างปกติท่าน
เพราะเนื้องานแก
ทำได้ปกติพูดไม่ได้อย่างเดียว
อ่าครับผม
ก็สั่งคอมพิวเตอร์ได้สั่งเซ็นเอกสารได้อะไรได้หมด
อ่าอ่าครับผม ครับผมแต่ก็ถือว่าเป็นบุคลากรที่สำคัญ
เขาบุคลากรสำคัญของโรงพยาบาลคนหนึ่งเขาถึงได้รักษาเต็มที่เขาหมดเยอะ
นะครับผม อืมชัดเจน อ่า ครับผม
หมดไปกี่ล้านแล้ว
หลายหมดแล้วหมดแล้วก็หมดจริงๆนะอาจารย์หมดทั้งตัวนะไม่เหลือแล้วนะ
<laughs> หมดกี่ล้านแล้วก็บอกว่าซื้อยา
<laughs> ดูพี่เขาบอกแล้ว ครับผม
จริงๆแล้ว
เม็ด ซื้อยาเม็ดละเท่าไหร่ทานเนี่ย
ครับ อืม
เม็ดละ80,000 800,000เม็ดละ 80,000 100,000
โอ้เหรออาจารย์
เม็ดละ 80,000 เม็ด
ถ้าแพง
เหรออาจารย์
ละ100,000 ล่าสุดเขามาบอกให้ทำอะไรต่อนะให้กินยาเม็ดละอะไรบอกอาจารย์เมื่อกี้นี้
ให้ไปฉีดยา
ไปฉีดยา
ฉีดยาเข็มละ
ฉีดยา เข็มละ
กี่เข็มคะ
โอ
80,000 8
้
8 เข็ม
เข็ม
8 เข็ม
โห
เข็มเดียวก็ไม่มีปัญญาหรอกอาจารย์หมดแล้ว
แล้วก็มาถามว่ามีตังค์ไหมถามทุกคนว่ามีตังค์
ไม่มี
อ๋อ
ยิ้ม
ปัญญา
ไหม
ครับมาถามอย่างนี้เลยเหรอฮะ
รอยยิ้ม มีรอยยิ้มหัวเราะนะนี่
โอ้
เพื่อนเพื่อนครับ
ไม่มี
อาจารย์
เพื่อนไปนะ
ปัญญาคือเรามอบ
อ๋อ
เราไม่ได้บอก
ให้
ทั้งชีวิตจิตใจให้อาจารย์แล้วเราไม่ไปหาใครทั้งนั้น
ให้อาจารย์แล้วอืม
ดีขึ้นค่ะ
ชัดเจน
ดีก็อยู่ตรงนี้ไม่
ถ้าคุณมั่นใจก็คือ
อืม
ดีก็อยู่ตรงนี้
อืมอืม
เราหาคนเดียว
เมื่อกี้ดูให้แล้วนี่
เป็นหนึ่งเคสที่แย่งกันพูดนะผมว่ามึนกันแล้วเนี่ย
ลายมือไม่เอาเลย
เมื่อกี้อาจารย์ดูให้แล้วนี่
สะใจสะใจ
ไม่ได้บอกใคร
อืมอืม
ใช่ไหม
เออ
อายุยืน
ครับผมดูพี่เขาแบบเหมือนไม่รู้ว่าเป็นอะไรเนี่ยนะถ้ามาอย่างเงี้ยถ้าไม่ได้ถือว่านั่งคุยกันอย่างเงี้ยเห็นพี่ก็ปกติมากนะอาจารย์ โอ้ไม่น่าเชื่อคุณผู้ชมอ่ะบทสรุปนะฮะวันนี้
หยุดงานไม่ได้ไปทำงานมากี่เดือนคะที่เป็น
อ่า เดือนหนึ่งใช่ไหม
1 เดือนณวันนี้นะครับอาจารย์ครับเมื่อสักครู่นี้ปรับสนามพลังงานแล้วก็มาช่วยบำบัดทางพี่ตุ๋ยเนาะ
ค่ะ
นะครับทีนี้จะต้องยังไงต่อครับอาจารย์ครับเรื่องสนามพลังงานก่อนครับอาจารย์ตอนนี้เข้ามาสัมผัสแล้วเป็นไงบ้างครับ
คือสนามพลังงานในบ้านของคุณตุ๋ยนะ
ครับผม
อาจารย์เข้ามาเนี่ยเดินเข้ามาในห้องรับแขก
ครับ
ในส่วนของห้องทานข้าวห้องอะไรเข้ามาเนาะ
อืม
ด้านล่างเนี่ยคือ พลังงานลบในส่วนของความกังวล
อืม
นะฮะที่เข้ามาเนี่ยที่เข้ามาคือเจ้าของบ้านจะกังวล
กังวล
ครับ
แล้วก็พอเข้าไปที่ห้อง
เดี๋ยวอาจารย์ก็จะรู้หมดเจ้าของกังวล
เนาะชั้นสอง
นอนตรงบริเวณหัวเตียงช่วงที่เขานอนอ่ะ
หัวเตียง อืม
ซึ่งยังมีพลังงานลบฝังอยู่ก็คือว่าที่เขาแค้นเรามากนะ
อืม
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 แล้วที่ผ่านมาเราอ่ะ ไอ้ความแค้นเนี่ย
อืม
เขายังหาโอกาสที่จะ คือเขาจะเอาหนักอ่ะ
อืม
นะเขาจะเอาหนักจะเป็นกลิ่นพริกเกลือ
อืม
อืม
กลิ่นพริก กลิ่นพริก
อืม ที่เมื่อกี้ผม
พริกป่นน่ะ
เข้าไปแล้วก็ยังตกใจอยู่เลยคุณผู้ชม
เสร็จแล้วก็มีอยู่ตรงบริเวณห้องตรงหัวนอนนี่เยอะ
อืม
นะ
ครับ
ค่ะ
แล้วมาตรงบริเวณนี้อย่ากังวลนะคะ
อืม
แล้วก็มีตรงอันนั้นนิดหน่อยแล้วก็ไปอยู่ในห้องน้ำหน่อยนึง
ห้องน้ำครับ ครับผม
เนี่ยพลังงานลบอยู่ตรงนี้
อืม ครับผม
เห็นไหม
อืม
สัมผัสไหมลูก เห็นไหม
อ๋อ
เต็มเลยเห็นไหมกลิ่นพริก
กินพริก
เดี๋ยวอาจารย์สัมผัสนะตามมาเรื่อยๆข้างหน้าเนี่ยเป็น เนี่ยกลิ่นพริกอีก กลิ่นพริกแต่เบาแต่ว่าตรงนั้นไม่มีของวางแต่มันแน่นหนา
อือฮึ
เข้าใจไหมคะ
ค่ะ
ถ้าจะว่าเป็นเกี่ยวกับหยูกยามันก็ไม่ใช่ พออาจารย์ล้างพลังงานลบโดยที่ยังไม่ได้จุดกำยานเนี่ยตรงหัวนอนหาย
สัมผัสเลย อืม
ตรงในบริเวณห้องนี้หาย
หายแล้ว
อืม
แต่ไปกองกันอยู่ในห้องน้ำ
อืม
นี่ในนี้เยอะเลย กลิ่นพริกตรงนี้เยอะเลย ป้ามายืนเนี่ย กลิ่นพริกกลิ่นเกลือ
อืม มีคนเขาพูดนะอาจารย์มีคนเขาพูดต่อเขา
โดนเขาชีกเขาแช่งเผาพริกเผาเกลือแช่ง แรงมากเลยป้า มายืนตรงนี้เลยแรงมากเลย เห็นไหม
โอ้ยหมอก็ไม่เคยไปทำบาปทำกรรมใครเนาะก็จะไป เขาเป็นคนดีนะอาจารย์ก็ไม่ค่อยว่าใครนะ
คนอิจฉาไง
อืม
ครับ
ซึ่งตรงนี้นี่คือเขาคอยโอกาสเพราะว่าวิบากกรรมที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
เราน่าจะโดนทั้งกรรมปัจจุบันนี่คือเราโดนคนเขา คือเราอยู่ตำแหน่งนี้เนาะคนอยากขายก็เยอะแล้วก็มันพอไม่ได้ก็แช่ง
อืมใช่ใช่ใช่
อืม
โดนแช่ง
ด้วยตำแหน่งหน้าที่ที่มันสูง
เพราะว่าคุณ
ขนลุกเลยโอ้ย
แช่ง
ดูฮะขนลุกเลยโอ้ตายแล้วตายแล้วโอ้ตาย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 
ค่ะ
โอ้ชัดเจนมาก
เพราะว่าเขาก็ คุณตุ๋ยจะเป็นคนที่ตอนแรกๆที่ทำงานที่โรงพยาบาลนี้สาเหตุที่ป่วยเป็นมะเร็งก่อนนะ
ครับครับอาจารย์
ก็คือว่าคุณตุ๋ยจะ
คุณตุ๋ย
เป็นคนที่ตรง
อืมอืม
ตรงมาก
เป็น คนตรงเป็นคนดี
อืมอืมอืม
แล้วก็ จะจริงจังกับงานในหน้าที่
อืมอืมครับ
บางอย่างก็ไม่ปล่อยวางมากเกินไปไม่ค่อยปล่อยวาง
อืม
และเกิดการเคร่งเครียดแล้วก็ไป ตรงนี้เข้ามาไปรับพลังงานลบดีส่วนนี้เข้ามาเกิดการเคร่งเครียด ถึงโกรธแล้วก็ส่งผลทำให้ เป็นการอักเสบ และประกอบกับหน้าที่การงานเราอยู่ในตำแหน่งที่ สามารถให้คุณให้ผลประโยชน์กับบุคคลภายนอกได้
อ๋อครับผม อืมอืมครับผม
เขาเข้ามาแต่ว่าเราจะเป็นคนนิ่มทั้งที่ในใจเราตอนนั้นเราจะดื้อปุ๊บปุ๊บปุ๊บรู้เขานี่แหละแต่ว่าเราก็ต้องนิ่มแบบเย็น
อืม อ่าอ่า อ่าอ่าครับผม
นะ เสร็จแล้วเนี่ย ใครมาพยายามที่จะนั่นแหละทุกอย่างมาน่ะนะเสร็จแล้วเขาก็นึกว่าเราช่วยอะไรเงี้ยนะ
อืม
ใช่
อืม
พอเสร็จแล้วเขาก็ไปปุ๊บ
ไม่ได้อ่ะ อืม
ไปแช่งเราอะแหละคราวนี้คุณตุ๋ยจะต้องผ่อนคลายแล้วปล่อยวาง
อืม อืม
เชื่ออาจารย์นะลูก
ผ่อนคลายแล้วปล่อยวางเมื่อกี้ที่อาจารย์เชื่อมพลังงานดูเนี่ย
อืม ครับครับครับ
ไม่มีอะไร
อืม
ฉะนั้นที่อยู่ในห้อง
ครับอาจารย์
กับอะไรเนี่ยก็คือ เป็นของพลังงานลบซึ่งมันยังอยู่
อืม
อันนี้อาจารย์ล้างออกไปให้
อืม
ล้างออกไปให้แล้วก็ในส่วนของ
ครับ
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูอีกทีหนึ่งว่าเป็นยังไงนะ
ครับ เดี๋ยวตอนสัมภาษณ์เสร็จเนาะเราขึ้นไปดู
เสร็จแล้วคราวนี้ก็ให้เข้าใจคือตอนนี้คุณได้พบกำลังขององค์พระผู้สร้างแล้วคือองค์จิตทิพย์จักรวาลซึ่งทรงพลานุภาพมากนะ
อืม ครับ
ซึ่งคุณจะมีชีวิตใหม่นะฮะ ขอให้เชื่อได้เชื่อมพลังตลอดนะเห็นไหมเนี่ย
ครับผม
นี่ไม่ได้เชื่อมพลังกับอาจารย์มาประมาณอาทิตย์หนึ่งเนี่ยไปทำงานอาทิตย์หนึ่งแหละ
อ่า ครับครับ อืม
7-8 วันน่ะ
ครับครับ
นี่คือเขาเชื่อมได้เขารับได้เพราะเมื่อกี้ตอนอาจารย์ส่งพลังอาจารย์ก็ไม่ได้อะไร
ครับ อ่าครับ
เขาจะไปพรุ่งนี้แหละเขาจะไปหาพรุ่งนี้
แต่ว่าที่อาจารย์สัมผัสคือพลังลบซึ่งมันฝังตัวอย่ากลัวนะ
อืม
ให้เราเบิกบานไม่ต้อง
อืม
ไปคุยกับเขาห้ามคุยนะ
อืม
ห้ามคุยก็คือว่ามีแต่เอาความสว่างลงทั่วห้องลงตัวเองจบ เขาก็ไม่รับแต่เมื่อกี้อาจารย์ปรับโดยการปรับภพภูมิโดยการปรับเปลี่ยนพลังงานเลย
อืม ครับ อ่า
จากลบเป็นพลังงานบวก
บวกอืม
คุณไปไม่ไปคุณก็โดนพลานุภาพขององค์จิตทิพย์จักรวาลปรับคุณไปตอนนั้นให้คุณเป็นพลังงานบวกไป
อืม อืม ครับผม
คราวนี้คุณตุ๋ยอย่าไปเรียกเขากลับมาโดยการ เจ็บปวดที่ฉันจะไม่หาย
อืม
แต่ที่ผ่านมาคุณเจ็บปวดที่ไม่หายถึงขั้นแบบ อยากตาย
อืม
อยากอะไรแล้วก็อย่าไปเรียกพ่อแม่เพราะอาจารย์ที่เข้าห้องพระแปลกไหมคะ
อ่าใช่
มีกลิ่นน้ำมันใส่ผมแบบ
กิน ใส่ผมยี่ห้อโบราณอ่ะ
เหมือนยา
เออตันโจ
ตันโจผมเป็นลอสโซ่
เต็มเลย
พี่เคยก็ชอบ
เฉยตันโจ
นะแล้วก็คุณ
ใส่
อ่าอ่าอ่า
แม่เป็นนางฟ้าแล้วเข้ามาสัมผัสที่เขา
อืม
อืมใส่มา
ใส่น้ำมันใส่ผมเหมือนน้ำมันใส่ผมของเขา
แล้วมันใส่ผมใช่ใช่
ใช่ของเขาใช่แล้ว
เขาชอบแต่งตัว พอเขาเจ้าชู้
อืม
ใช่ไอ้กลิ่นเนี่ยเป็นกลิ่นของเขา
ค่ะ
แต่คุณแม่เขาเนี่ยเป็นเทวดาแล้วที่เราเข้ามา
ครับอาจารย์
เห็นไหมเห็นไหมกลิ่นหอมหายแล้ว
หายเลย
หายแล้วเพราะว่า มารับอยู่ตรงหน้าห้องมาคุ้มครองลูก
อืมอืม ครับ
เป็นห่วงลูก
ครับผม
พอลงมาปุ๊บก็กลิ่นคาว
อ่าครับผม
โอ้โหเห็นไหมกลิ่นคาวป้าเห็นไหม
อืม
เห็นไหม
ค่ะ
อยู่ในครัวนี่ก็คือ ให้ผ่อนคลายเลย
อืม
เราหายแล้วเราดีขึ้นแล้วตอนนี้เราเริ่มเราหายแล้วเราเริ่มดีขึ้นแล้วนี่คือถ้าเป็นหมอบอกว่าไงคะอาการคุณดีขึ้นแล้วนี่
ครับ อืม อืม
ใช่ไหมโรงพยาบาลเนี่ยคือเขาบอกว่าหายแล้วดีแล้วไม่ใช่รอดูที่ว่าจะหายจริงไหม
ชัดเจน ครับ อืม
ไม่ใช่เลยเพราะว่าตอนนี้ถ้าตามโรงพยาบาลอ้าวดีขึ้นแล้วนี่
อืม
ค่าเครื่องแล้วนี่บางทีหมอตรวจไม่มีค่าก็คือจบลงเลย
อืม ครับครับ
นะก็คราวนี้อาจารย์อยากรู้นิดนึงคือจริงๆเราได้ไปส่งพลังกันแค่4 ครั้ง 5 ครั้งเองเนาะ
ค่ะ
อืม
คือก็เลยให้ไปตรวจค่ามะเร็ง
ลองดูนะโอ้โหเขียนคล่องมาก ค่ามะเร็งครับผม ที่ถ้าอาจารย์จะทราบ
ค่าเท่าไหร่แล้วมนุษย์ปกติจะเท่าไหร่
เจาะ เมื่อ
เนี่ย
โอ้เยี่ยมฮะเจาะต่อเมื่อวันนี่ฮะบอกวันที่ด้วยถูกต้องฮะ
วัน
ใช่
ค่า
ค่าปกติ
ปกติเฮ้ยจริงเหรอ
ไม่ปกติค่าปกติ
ยังนะ ค่าปกติ0 ถึง 25อ๋อนี่ความรู้นะอาจารย์นะเราจะได้รู้กันนะคุณผู้ชมนะแต่
0 ถึง 25ความรู้ แต่ เรา
เราอ๋อแต่เราก็คือพี่ตุ๋ย
86.3 โอเครู้แล้ว
86.3 โอเค
มีความพอใจมีความภูมิใจมีความชอบ
อืม อืม
เหมือนตายแล้วเกิดใหม่
อืมอืม
มันบอกไม่ถูกอะมันเยอะ
อ่า ตื้นตันปิติ
ไปเห็ นวันแรกเนี่ยเห็นหลานกินข้าวน่ะ
อืม
ป้านั่งอยู่ป้าร้องไห้เลยนะ
โอ้ยไม่อยากจะพูดเลยฮะชัดเจนชัดเจน
เห็นหลานกินข้าวข้าวมันไก่หมดห่อเลย
อ่าครับผม
ป้าร้องไห้เลยอ่ะ
อืมอืมครับผม
คือดีใจ
ครับ
คือยังไงยังไงก็แล้วแต่ใครจะไปรักษาตรงไหนยังไงเท่าไหร่
อ่า ครับ
ป้าก็มอบให้อาจารย์คนเดียว
ครับผม
ไม่ไปไหนแล้ว
อืมครับ
บอกกับหลานว่าเรายึดมั่นตรงนี้
อ่าครับผม
เราเอาตรงนี้
อืม
เราพอใจ
ครับผม แล้วถ้าเผื่อบุคคลภายนอกเห็นว่ามันแบบมีการโจมตีหรือว่ามันเกินจริงอะไรหรือเปล่าเนี่ยคุณป้าจะบอกกับสังคมภายนอกเนี่ยถ้ายังไม่ได้มาสัมผัสกับท่านอาจารย์
ใช่จะไม่รู้
อืมอืม
ก็
ครับผม
ก็เนี่ยก็มีตัวอยู่ให้เห็นอยู่ใช่ไหมทานข้าวไม่ได้ก็ทานข้าวได้
อืมอืม อ่า
เสียอย่างเดียวพูดยังไม่ชัดนั้น
อ่าครับผม
พูดยังไม่ชัด
เสียอย่างเดียวเสียอย่างเดียว
ทูตยังไม่ชัดครับผม ครับผม
เวลานี้อาจารย์ก็ดังเยอะแล้วถ้าเผื่อพูดได้นะอาจารย์จะดังขนาดไหน
อืม อืมโรงพยาบาลใหญ่ด้วยครับผม
เวลานี้ก็โอ้ตุ๋ยทานข้าวได้ด้วยเหรออะไรเงี้ย
อ้าวก็อ๋อแสดงว่าคนในโรงพยาบาลก็จะทราบกันอยู่แล้วเนาะ
รู้แล้ว
โอ้เขาคนเก่าคนแก่20 30 40 ปีแล้วอ่ะ
โอ้ เข้าใจแล้วผู้ชม บุคลากรโรงพยาบาลเยอะนะโอ้ยพี่ตุ๋ยทานข้าวได้แล้วคนก็ถามทำไมทานข้าวได้โอ้
เขาดีใจอ่ะเขาดีใจเขา
ยโอเค คุณผู้ชมครับ
เพื่อนฝูงเขาก็เยอะคนเก่าคนแก่เนาะเป็นบุคลากรคนสำคัญของโรงพยาบาล
ครับครับอืมครับผม อืม
คนเนี้ย
ครับผมครับครับ
พอมาเจอหน้าอาจารย์อาจารย์ก็บอกไม่ต้องกังวล
ครับ อืม
นะแล้วก็
อาจารย์ก็ให้กำลังใจอ่ะ
อืม
มาเนี่ยอยู่ที่แต่ละบุคคล
อืมอืม
ไม่ได้ มาเบียดเบียนทุกอย่างเนี่ยเป็นการทำบุญ
ครับครับ
จะดูแลให้
อืม
ถ้าเชื่อ
ชื่นใจไหมล่ะ
ครับ
ก็ดูกันถ้า
อืมอืม
ชื่นใจไหมล่ะ
ไม่เชื่อก็ไม่ว่ากัน
อืมอืมครับผม
นะ แล้วก็เริ่มให้พูดให้คุย
ครับ
เริ่มให้ทำมือเริ่มแรกนะตอนนั้นนะ
อ่าครับผม
แล้วท่านอาจารย์ก็หายไปแป๊บหนึ่งแล้วก็เริ่มเอา
อืม
ไปรักษา
อาครับผม
วันแรกที่รักษาก็คือ นิ้วก็เริ่มจะตรงขึ้น
อาจากนิ้วที่
หัวเรา
วันแรกเลยนะ
โอ
ะได้เดินไม่หลังโกง
้อืม อาๆครับผม
แล้วยิ่งมีใครบอกให้เดินก็เดินเลยเดินใหญ่เดินใหญ่
อยากเดิน
เดินแล้วก็วิ่ง
เดินใหญ่เดิน
เนี่ยจะเห็นว่าเนาะแบบว่าอยากโชว์อะ
เดินแล้วก็วิ่ง
นี่คือวันแรก
ใช้ปกติแล้วอะอา
ป้าไม่ปรึกษาหาความใครเลยนะกัน
ใช่ไหมวันแรก
อา
สามคนแค่เนี้ย
ครับ
ไปเลย
แล้วก็เราก็บอกว่าเดี๋ยวบ่ายจะรักษานวด
อืม อืม
อาจารย์ก็ออกธุระ พอตอนเราทานข้าวเสร็จก็นวดไม่ได้บอกว่ามันนวดไม่ได้ต้องใช้การบำบัดอย่างเดียว
ครับ อืม
แล้วออกแรง
อืม
ต้อง ตัวเอง
ครับ
ก็กลับวันที่สองมานี่แหละถึงได้ แปลกคือ
อืม
ที่พูดเรื่องกินข้าวเนี่ยวันที่สองนี่แหละวันที่กินข้าวมาก
อืม อืม
นะแล้วเราก็มองสภาพแล้วก็
ครับครับ
ใช่ไหมครับแล้วก็ดีขึ้นดีขึ้นแล้วก็ทุกอย่างมันก็
อืม
แล้วเราก็พอเราไปแล้วเรากลับมาบ้านสองคนเนี่ย
ครับ อืม
มันหนัก
อืม
ทำไมตัวเราหนักตัวเราหนักแล้วก็
อืม
มาถึงสลบสลาย
โอ้มัน
อืม
แบบเราไปสู้อะไรกันมาเนี่ย
มาถึง
อาๆๆอาๆ
เรา ทุกทีเราทำงานเรา ยกของเราก็ไม่นะ
อืม
นั่งไม่รู้เรื่องอย่างเงี้ย
หลับมา
อืม
เราก็เอ๊ะเกิดอะไรขึ้น
ถึงบ้านส่งร้านแล้วกลับไปบ้านสลบทั้ง
ก็เลยไปถามอาจารย์
อ
คู่
ว่า
าๆ
เราอาจจะไปรับอะไรมาบ้างตรงนั้นนะฮะก็เลยอ่ะ
ๆอ๋อครับผม
สุดท้ายแล้วเนี่ยอย่างที่บอกมาอาจจะมีในเรื่องของกรรมเก่าในเรื่องของจิตวิญญาณผมจะพูดว่าจิตวิญญาณตอนนี้ผมก็เรียกว่าเป็นจิตวิญญาณ
อืม อืม
นะเป็น ทางด้านเนี้ย
โอ้ชัดมากอาครับผม
เนี่ยเป็น ถามว่าเรื่องแสงจักรวาลเนี่ย
ครับ
เราเคยได้ยินแต่เราไม่เคยสัมผัสเราไม่เคยเห็น
อืมอา
ไม่เคยเห็น
เคย ไม่เคยเห็น
ครับผม
ไม่เคยเห็น
ครับผม
แต่ยิ่งมาเรื่องรู้เราก็ยิ่งได้รับรู้เพิ่มขึ้นเรายิ่งหาว่ามันคืออะไรคืออะไร
ครับ อาๆ ครับ
นะ
วันนี้ก็เลยมาถึงบางอ้อ
ถึงบ้านอ้อ
ครับผมพี่ตุ๋ยครับ happy ไหมครับพี่ <laughs> ครับผมชัดเจนคุณผู้ชมเป็นอีกหนึ่งเคสนะครับอาจารย์เนาะว่าพี่ๆทุกคนก็คลุกคลีกับเรื่องราวของวิทยาศาสตร์อย่างนี้ผมพูดถูกเนาะ
ค่ะ
กับสิ่งต่างๆวิทยาศาสตร์บางอย่างก็ไม่ได้ตอบโจทย์ทุกอย่าง บางทีเราต้องย้อนกลับมาดูธรรมชาติ นะครับที่ครูบาอาจารย์ต่างๆที่มีมาแต่อดีตในการรักษานะครับสิ่งนี้ก็คือธรรมชาติบำบัดธรรมชาตินั่นเองนี่คือเรื่องราวของพลังจิตทิพย์คุณผู้ชม
ไม่น่าเชื่อ
นี่
ครับผม
ไม่ถามใครเลยเขาให้อ่านแค่นั้นแหละ
ครับผม
ไปเมื่อไหร่ถามเขาถาม
ครับผม
ทีแรกว่าไงนะเวลาคุยกับหลานก็ร้องไห้ใช่ไหมเพราะว่าหลานบอกว่าให้ไปจองวัด
ป้ามีแล้ว
เนี่ยเขา
จองวัดตอนนั้นก็บอกว่า
เครียด
ที่ผ่านมาขนาดนั้นเลยนะ
ตุ๋ย
ครับครับ
ไอ ALS เนี่ยไม่มียารักษา
อืม ครับครับ
คือ
ตุ๋ยเอาวัดพัสตุ๋ยเอาวัด
หมอ
แน่นอ๋อโอเค
อะไรนะ
คือ
วัดพระธาตุเหรอ
วัดมหาธาตุบาง
หมอเนี่ย
อาครับ
เขน
เขาบอ
พี่
เออ
กว่าโรคเนี้ย มันมีเสมอตัวอยู่เนี้ย
อา
แล้วก็จะแย่ลงแย่ลง
ก็บอกพยายามให้เขาคิด
อืม
แล้วเมื่อไหร่มันเข้าไป
จะไม่มีการดีขึ้น
ใจดีๆ
ถึงตัวกล้ามเนื้อของหัวใจแล้วเนี่ย
ให้เขาทำใจดีๆ
ครับครับ
มันก็จะทำให้หายใจไม่ออก แล้วก็จะไปแล้วก็ถามว่าแล้วมาขนาดไหน ไม่มีใครตอบได้
อืม
นี่ ตัวหมอเองบอกเป็นเวรกรรมของเขา
อือฮึ
เขาเวรเขากรรมเขาน้อยก็อยู่ยาวไป
อืมๆ
อันนี้เขาตอบหมอตอบไม่ได้เขาบอกรักษาไม่ได้แล้วก็มันหมดแค่นั้น
อืม ชัดเจนมากคุณผู้ชม
โอ้อย่าง ป้านี่เดินออกจากโรงพยาบาลนี่ร้องไห้ร้องไห้โฮกับหมอ
เคลียร์
นี่เขา
เลยหมอบอกว่าไม่มียารักษา
อืม
หมอมา
อืม
ป้าร้องไห้เลยอ่ะ
พูดให้ฟังเองว่า
ครับผม
มีแต่จะทรงทรงแล้วก็ทรุดใช่ไหม
ทรงแล้วก็สุด
ครับผม
แต่นี่ดีขึ้น
อืม